เอาดินไปใส่
หยุดจม
หยุดจอมจะเอาดินไปใส่ ถังให้ปลูก ปลูกมะละกอ
มาหุ่งได้
มีต้นเดียว แต่เป็นใบสวยๆเด้แต่ว่าจักสิได้เป็นหน่วยให้หรือบ่
มันคิดมาจะใช้ใบมันนะไอ้ต้นมัน
ต้นมันติดมาแต่บ้านแต่เอาแต่เอาผักกะแยงมาแต่บ้าน
ที่แรก บอก ลองปลูกไว้ทิมลองเบิ้งสิ
เออ
เพราะว่าขะแยงขะเยงไปขี้แล้วใช่ไหมล่ะ
มันมานำกระถาง โอ้ยแต่โดนแล้ว
เอาหมอนี่ไว้ลองเบิ้งสิ
ไปเกิดแล้วปานนี้
เพื่อไปได้กินได้อย่างน้อยหมอนี่หมอนี่ลองเบิ้ง
อืม นี่แหละอาเทใส่หมดนี่เลย
ใช่
หมดกระสอบ
แต่หยุดจอดมาเด้สิ
นี่คือหยุดจอมเด้
อืม
เอาถู
แต่จัดการใช่ไหม
ถูบ้านลืมเอานี่เข้าไป
นี่บ่ เอาลงนี่มาสิ
เออ
แล้วไอ้ใน มอนไปไหนคือเอามาเทใส่นี่หมดเลยบ่ดิน
เออมันไม่เต็ม
ยุบลงหมดเลยใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหม
ก็เลย เออ เออ ก็เลยเอาไปใส่พวกนั้น
พอดีพอดีประมาณนี้นะบอก พอต้นยังน้อยอยู่เอาแค่นี้ก่อนใช่ไหมล่ะเนาะ
อืม
ไม่รู้จะเป็นต้นอะไรยังไงให้สิ
อืม แค่นั้นก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นเอาน้ำมันให้ดินมัน
อืม
ให้ดินมันละลายเนี่ยแบบนี้
เป็นอย่างนี้หน่อยเขาเอามา
นี่เอา หวานแล้วผักชีลาว
อันนี้หวานแล้วเหรอ
ผักชีลาวไง
เอาลองซ่อมเบิ้งสีออก
พรุ่งนี้จะไปเอาฟางอยู่ข้างโรงกลึงมาใส่ไว้ใส่ไว้
เป็นต้นให้เห็น บอก
นี่เอามาจากข้างโรงกลึงเลย
นะ
ฟาง
เฟือง
เออ ฟางเฟือง
เฟืองโอ้อยู่ฝั่งนี้ที่ที่สารที่ที่
สะระแหน่ฉันก็เอ้ยผักแพรวกำลังงาม
อืมของแท้นี่ อยู่ฝั่งที่ที่ทิ้งไปนะบ่มีบ่
นี่ค่ะ อะไร
จักไปไปฟังไปซ่องเบิ่งมันมีบ่บ่ มันหมูข้าเป็นทางมันเบิดแล้วบ่เห็นอยู่บ่
บ่ยบ่ออกไปเอาดอก
หึ บ่เอาหรอบ่บ่เอา
อันนั้นมันตะไคร้เลยน่ะ
ตัวนี้ไหม
จะออกไปเอาเหรอ
จะเอาไหมล่ะ
เอาถ้าออกไปเอา
เพราะมันอยู่แค่นี้ไง
เออ
อันนี้พุกกึ่งโล่งจุ อันนี้อยู่แค่นี้นะอันนี้
อุ้ย ฉันก็ออกไปอยู่แล้วเนาะ
นี่อยู่แค่นี่ไง
เออ เอามาก็เอามา
อันนั้นมันพุกกึ่งโล่งเลย
เออ ผ้าถูบ้านฉันลืมเก็บ
อืม ของแท้แท้วะเบิ่งดู ให้เบิ่ง ถึงจริงถึงแท้ได้นี่ฮะ
เอาเอา ไว้จะไป จะ
เก็บไอ้
ไปกล้า
นั้น เขาให้นกระเบื้องนี่ ตั้งแต่ปีแล้วนี่นะว่าเขาเนาะ ถึงปีนี้ก็ยังมีอยู่อีกกระสอบยังไม่ให้มันยังมีอยู่เลย ค่อยๆสล้างสล้างให้ ไปเบิดตัวหันแล้ว
นี่ไงใบมันซ้อยๆมันจะเป็น
เหรอ มันจะเป็นพันธุ์เลย
จังว่าว่า
หุ่งเล่สิบ่
ใบซอยเนาะ
เนาะ ก้านมันเล่ๆนะ ลองเอาใส่ขี้ดินลองเบิ้ง
ปลูกเบิ้งลองเบิ้งเออ บ่เป็นก็ปลูกแนวใหม่ดินก็ได้
ผมเป็นกระตัดตัดทิ้งบ่
อืม
ให้มันสู้หัวสู้หัวหัวยืนดูที่บ่
เออ
จะเป็นจะเป็นเป็นที่ ผมบอกกันนี่ยกขานี่ไปใส่เธอดิ
ผักฝรั่ง
ยกขานี่ไปใส่ถ้ามันบ่เป็นบ่เป็นอะไรวะ
ไหน เออ
ขานี่ไปใส่ที่ใช่ มันเป็นอะไร
ไว้นี่ก่อน
อืม
นี่ผักกาดเขียวปลี
ขึ้นแล้วบ่
กาดเขียวปลี
กำลังงามบ่
อันนี้ขาวปลีเขียวปลีเขียวปลีอันนี้ขาวปลี
เหรอ โอ้
มีทั้งเขียวปลีกับขาวปลี
เหรอ น่าจะมีคนมาถามซื้อเนาะเนาะขายเนาะ แต่ทางละร้อยละร้อยได้บุญ
จะกูได้สิมาถามชื่อเนาะเบา
จะได้เห็นอะไร
เบาคือค่ะอันนี้ก็ลงหอมไปแล้วนี่
อืม เหรอ
หอมแดงแหงดอมอันนี้
มาถามผมจะขายตัว
ลง แหงดอมหอมแดง
อืม
อันนี้พริก อันนี้ขึ้นช่าย
อืม
อย่าบอกว่าตั้งโอนะมันไม่ใช่ตั้งโอ
ตั้งโอได้ ตั้งโอได้
พริกอยากได้ดิน
มาเพชรอันนี้จิ
อยากได้ดินมากบรากมันอีกหน่อยนะ
เหรอนี่นี่นี่เธอเห็นไหมอันอะไรที่อยู่ตรงนี้นะ ที่ใบสูงๆที่มันตายแล้วเธอเอาไปไหนแล้ว อยู่ในถุงนั่นแหละเอามาใส่อีกจะเปิดทิ้งมันดินนั่นแหละ
เออนะอ่ะใส่ให้หน่อย
เอามาเทใส่
เธอมาใส่ให้หน่อยเธอ
จะอันนั้นภาพต่ออยู่บ่ฮะสร้างอยู่บ่
สร้างอยู่นี่
เออมาโก้เล่นเลย
นี่
นี่ยึด
ให้มัน
จอมเด้บ่
ให้มันกบรากมันนะ
อันนี้เธอดึงเข้าป่าแล้วบ่
อืม
เมื่อเช้านี่บ่
ดึงไปตัดไปกบไอ้ผักชีลาวนั่นแหละ
เมื่อเช้านี่บ่
ไปทำ ฝอยไอ้
เหรอ
กบผักชีลาวแล้ว
บริษัท
อืม
ดินดำคักอย่างดีปาน
เออให้มันกบรากมันหน่อย
ไม่รู้บ่ ไว้ตรงถังขยะ
เนี่ย ไม่ต้องไปบีบมันหรอกไว้นั่นแหละ
ไว้อย่างนี้บ่
เพราะว่าฉันเอาผักชีลาวหวานอยู่ข้างๆเดี๋ยวมัน
หึ
เดี๋ยวกลัวมันแน่นเออ
วันอีกเหรอ โอ้ วางใส่ไปอีกดิ
จะยกลงมาเลยไหม ดินนะ
หมดแล้วเห็นเธอบริมีทำอะไรต่อแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ จะทำก็เอาลงมาหรือว่ายังไง
เออ
เอาลงมาทิ้งไว้แถวนี้เลยบ่ทัน
ฉันอยากให้เอาลงมานี่เถอะเผื่อมันไม่เต็มสองอันเล็กๆนั่นนะฉันจะ
เหรอเออเอาเอาเอาได้เหมือนกันเอาตามมาสนะ
มาตักไปใส่อีกใส่หม้อนึ่งด้วยไงเออ ใส่หม้อนึ่งด้วยไง
เอา เอานี่คือรถใหญ่หมดเลยครับตัวนี้นะ ใช่ไหม
แล้วฉันจะตักเอาเอง
นี่คือรถใหญ่นะเดี๋ยวเขาว่ามาใส่
จะตักเอง
ของแท้บ่ตัวนี้
นี่แหละที่ไป
โอ้ นี่คือของแท้ทุกคนยึดจอมเด็กกับดินให้ดินนา
<laughs> แข็งแรงอยู่แล้วยุดจอมแข็งแรงอยู่แล้ว
ดินให้ดินนาอากาศอำนวยที่ แถวแถวตรงข้ามวัดป่าหนองทันนี่ทุกคน
เอฟ ซี บอกว่าวัดป่าหนองทันที่ไหน
จ่อมัน
ไม่เคยรู้จักเลย
อ้าวอากาศอำนวย หาเมียบัวเมียบัวก็รู้จัก
ตั้งไว้นี่แหละเออเดี๋ยวฉันมาตักเอาเอง แต่งดอกแต่งดอก
นี่เลย ไอ้บัวพระจิตรป่าน้องทันนะครับ
แต่งดอกแต่งดอก
ดูเส้น มันโคกมาบ้านเสื่อม
มะเขือนี่มันต้องเป็นมะเขือขื่นหรือมะเขือเปราะเนี่ย
ต้องทาบึงต่อเอ้ย มาจะใช้หมอนี่
ว้ายสัวแสบเลยนี่
เบิดใบที่
ฆ่าฆ่าฆ่าถ้านะมันยังไม่ตาย
เห็นไหมมันมันมันหมดใบแล้วนี่
เออ นั่นนั่นเดี๋ยวขึ้นมาอีก
เหรอ
อืมเอาไม้มา ไม้
อืมฉันปิดอะไรนี่เสียของหมายแล้วครับ เฮ้ยมาลงมาได้เหรอ
<laughs> โอเคค่ะ
เพาะมีหัวจากบาทได้
จอมยุทธยิ้มหน่อยจอมยุทธ
ดุดจอมเด้ ไอ้มากันลอนนะ
<laughs> แล้วหล่อไม่เสร็จปูนหมด
อ่ะ เหรอ